ศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือน Tottenham ฮอสเปอร์โดยสภาพของทีมหงส์แดงในคืนนี้นะคะ จะขาดผู้เล่น 2 ราย ก็คือโกนาเต้แล้วก็คอเนอร์แบดลีย์ส่วนนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มที่โดยเฉพาะแกนหลักที่เพิ่งได้พักไปในช่วงศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยแนวรับมากันครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิลฟันไดค์แอนดรูโรเบสัน รวมไปถึงแดนกลางอย่างสุดหล่อโซบอสไลหรือว่าไรอันกาฟแบกแล้วก็แนวรุก 3 ประสานที่ขาดไม่ได้เลยอย่างซาร่า หลุยดิอาร์ตแล้วก็โคดี้กักโปค่ะ ส่วนสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะคะลิเวอร์พูลแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัด จากการพบกัน 23 นัดหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกดูจากความพร้อมแล้วก็สถิติแล้วเนี่ยแม้ว่าเจ้าถิ่นสเปอร์จะมีเกมรุกที่ดุดัน แต่ว่าก็ไม่น่าจะต้านทานขุมกำลังที่เหนือกว่าของนักเตะลิเวอร์พูลได้ ดังนั้นสกอร์ในคืนนี้พี่ขอทำนายว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะ Tottenham ฮอสเปอร์ได้ด้วยสกอร์1-0